สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม APB Reload นะ ผมเนี่ยมาสอนวิธีเข้าเล่นเกม แล้วเจอกับ
CSA badges stepping out on my street?
ผม เวลาเล่นนะ
Their funeral.
เซิร์ฟไทยเลย เราจะยึดครองเซิร์ฟไทยกัน ของฝรั่ง อย่างแรกเลยคุณต้องสมัครก่อนนะครับ สมัคร ID ปุ๊บยืนยันอีเมล ตั้งวันสูงๆวันเกิด ตั้งวันเกิดสูงๆนะครับ
Neighbors must have let their dog loose in our backyard.
แล้วอะไร วะ
Go clean that shit up.
แล้ว ก็ยืนยันอีเมล โหลดเกมเสร็จแล้วกด Play Now เข้ามาถึงนี่ อะไรวะ <laughs> แล้วก็ล็อกอินครับ หลัง จากที่ล็อกอินเข้ามานะครับ
Don't bother me with details. Just go kill 'em.
ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันนะสอนสมัคร ตอนเข้ามาคุณจะไม่มีตัวคุณต้องกด Create New เฮ้ย อะไรนี่แหละ แล้วก็กดเป็นตำรวจนะครับ ปุ๊บ next นะครับ นี่เซิร์ฟนี้ 3001 จะเจอผมครับ ใช่ปะวะ เดี๋ยวออกไปดูก่อน NAW
No way.
NAW yeah next นี่ครับ NAW เซิร์ฟ 3001 ปึ๊บ จอยเข้าไป แล้วมันก็จะให้สร้างตัวของคุณที่จะเล่นนะ แต่ผมสร้างไว้แล้ว
I really, really like you.
ก็ มันจะ ป
I'd like you even more if you made these enforcers go away.
รับไอ้ นี่ได้อะ หน้าตาแบบไม่ซ้ำกันอะเป็นนู้เยอะ จะปรับเป็นเหมือนคุณเลยก็ได้นะครับ ดูผมเล่นมายศขั้นเทพครับ ระดับโก ทองคำ ขอร้องให้เอาเซิร์ฟนี้นะ คนไทยนะ คนไทยเล่นอันนี้นะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเล่นก็เจอคนไทยในนี้นะครับ เซิร์ฟอื่นไม่เจอผมนะ เลือกไม่ได้อีกแล้ว เซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ไปเลย พอคุณ สร้างตัวเสร็จ
They think we don't know they're there,
แล้วเขาก็จะเอ้ามาดิ
but I'm tracking their every move.
นี่พอคุณสร้างตัวเสร็จแล้วนี่ โอ้โห นี่ต้องใช้ยศผมดูตรงไหนวะ นี่นะครับยศ เล่นมานานแล้ว ผมเล่นมานานแล้ว มา next ไปเล่นกัน แล้วมันก็ จะให้เลือกด่าน
These crims ain't so tough.
นี่คือ shop นะครับ
I used to kick Young's ass all the time in high school.
ร้านค้านี่แบบอะไรวะ ยิงเก็บตังค์อ่ะ มันจะเป็นแบบฆ่าได้100 ตัวก่อนชนะ อะไรอย่างงี้นะ เอายิงแบ่งเป็นทีมโจรกับตำรวจ ส่วนนี้ก็พวกทำ quest
Grim Warplant's gotta learn to stay close to the water.
เป็นเมืองๆ ไป
You know what I mean?
นี่สอนวิธีต่อไป นี่วิธีหาผม กด search พิมพ์ชื่อของผมไป FLUKE213 ก็กด search นี่คือตัวผม แล้วคุณก็กด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนอะ แล้วมันจะมีให้นี่
All this is going to be mine one day.
อะไรวะ add friend นะครับ
You think I'm going to let these assholes try to take it away?
แล้วคุณก็ จะเจอผม เดี๋ยวจะช่วยทำ quest ทุกอย่างให้ผมยศเยอะแล้ว โหดแล้ว รถก็หรู แต่งรถ มีรถด้วย มีรถด้วย โจรตำรวจต้องมีรถ นี่มีทั้งรถขาย เปลี่ยนตัว แต่งสัก โอ้โห คนไทยนี่ บาสัก 5แถวเลย
Some total bunch of randoms are attacking Blood Rose operations.
5 แถว รถก็แต่ง ได้
You kill them, please.
อุ้ย นุกอะเหมือน GTA นะครับ เราก็จะไปเมืองนี้ก่อนเลยนะ แล้ว พอเรากดเข้ามาแล้วในเซิร์ฟ มันก็จะของคุณมาแรกๆจะมีตรงนี้นะครับ 1 จุด ตรงนี้มั้งครับ 2 จุดตรงนี้ พอคุณทำแล้วคุณจะได้แบบผมนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วนี่กลับไปที่ล็อบบี้ นี่คือ โอ้โห ตอนนี้โจร 45 คน ตำรวจมี 43 คน แล้วตรงนี้คือพวกเล่นนาน แล้วมันจะได้ 5 ดาว 5 ดาวนี่ มันจะลุมกระทืบมึงอะนะ มึงต้องขับรถหนีโจร ถ้าโจรเป็น 5 ดาวก็ตำรวจจะลุมกระทืบมึงนะ แค่นี้แหละ มึงจะโดนฆ่าแล้ว ถ้าฆ่าได้ก็ได้เงิน เยอะด้วย แม่ง อย่างนี้แหละ มึงไม่ต้องเล่นก็ได้ มึงตามฆ่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ย โอ้ สบาย อ่ะ กดไป เฮ้ย ถ้ามันแหลกนี่ มันแหลกอะ พูดง่ายๆ ไม่รู้อัดแล้วมันจะแหลกหรือเปล่านะ นี่อัดครั้งแรก สปันโซน ตุด โอ้ แม่งแหลกแน่นอน อัดด้วย อุ้ย เดี๋ยวแนะนำแป๊บเดียว แหลกก็ขออภัยอย่างแรงนะครับ โอ้ มาแล้ว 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 ปึ๊บ โอ้ แหลก เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ โอ้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ นี่ แรก กดตัวที เฮ้ย ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ เค เออ นอนเลดี้ ไม่พร้อม กูยังไม่พร้อม เนี่ยนี่ตัวผมครับ เล่นมาเป็นปี แล้วก็หยุดไปเป็นปี คือปืนก็ซื้อจากพวกนี้ได้นะครับ กด I เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ย ใช่วะ จำไม่ได้ แหลกมากนะครับ นี่เนี่ยตั้งแต่พศ
Hola.
อะไรเนี่ย วาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีกุหลาบที่คอย อุ้ยเมืองนี้แม่งกระหน่ำบาซูก้าขับรถก็ระวังระวังด้วยนะครับ ฝรั่งแม่งเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะ ก็ นี่คือปืนกูนี่คือของในตัวนะครับ มีเพลงนี่เพลง ทำเองนะครับ โอ้จะทำได้เวลาเราฆ่ามันได้เพลงนี้ก็จะขึ้น หรือคุณจะทำเพลงกวนตีนก็ได้นะ เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหม ทำได้นะ พอคุณฆ่ามันมันก็จะฟังเพลงนี้ของเรา คันหูก็ได้นี่รถที่ผมแต่ง อย่าลืมนะเซิร์ฟ3001ถึงจะเจอผม ผมมีกี่คันก็ไม่รู้ซื้อมาหลายคันอยู่ นี่หมดเวลาใช้งานแล้วนี่ถาวรนะครับนี่คัน อุ้ยนี่แรกๆคันนี้แรกๆเลย สักครู่สักครู่ นานชิป add friend มานะ add friend มาพอผม on ก็กดกอล์ฟมา นี่เงี้ยไทยๆเลยครับ อย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวไปลุยกัน แต่แม่งแหลก นี่กด F นะครับกด F เลื่อนรถ
See you round.
ออกมาดิ ออกมาแล้ว ปึ๊บขึ้นรถ ปึ๊บ GTA เฮ้ย แหลก โอ้เสียงปืนเมืองนี้มันเต็มไปด้วยโจรนะ เมืองนี้มันเต็มไปด้วยโจร ดูนี่คือตำรวจนะตำรวจทำเฟซอยู่ เรายศใหญ่แล้ว นี่โจรมาปล้นของ ไปต่อไปต่อ นี่ตำรวจตำรวจ ตำรวจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก ต้องรอสักครู่หนึ่งมันกำลังโหลดอยู่เฮ้ยรถเราอ่ะ แอปอัพใหม่เว้ย ดู เมืองนี้แม่ง อยู่กันได้ไงก็ไม่รู้แม่งยิงกันตำรวจ เฮ้ย โอ้โอ้ นี่น้ำมันปั๊มน้ำมันนี่ไว้ซ่อมรถ ปั๊มน้ำมันนี่ไว้ซ่อมรถนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนี่ นี่เนี่ยรถมันก็จะกลับคืนสภาพ แต่ผมเป็นตำรวจนะ ลุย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  หนึ่งไอดีสมัครเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยพูดเลยดีกว่าไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า หนึ่งไอดีสมัครได้2ตัวนะครับคุณจะเป็นโจรเป็นตำรวจได้เป็นตำรวจอย่างเดียวก็ได้ นะ ดูอุ้ยระเบิด ไม่โดน กูยศเยอะแล้วกูไม่กลัวหรอก นี่โจรนะครับยศอย่างนี้โจรนี่คือสายโจร ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราอัดวิธีเล่นให้ดู นะครับ นี่เล่นโอ้ระเบิดไอ้เหี้ย รถของเราไม่มีใครขึ้นได้นะครับแต่รถของพวกบอท หรือคอมนี่แหละเราขโมยได้ขึ้นได้หมด ตำรวจจะไม่ได้ขโมยครับตำรวจจะแบบนี้ ดูนะครับ แล้วมันก็จะบ่น เฮ้ยมึงลงมาดินี่เลยกูเป็นตำรวจลงมา นี่นะอย่างนี้ แล้วมันก็จะบ่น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 ไปแล้วมันก็หายไปครับหรือเราจะยิงมันก็ได้ หายเปล่าหายไปดิ ฟิวหายไปแล้ว แต่ถ้าโจรนะโจรจะเตะหน้าโอ้ ถ้าคุณเป็นโจรคุณก็จะไม่เจอผม แต่เล่นเซิร์ฟเดียวกันอาจจะเจอคุณก็ได้ เข้าใจบอเข้าใจบอ ตืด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 หมดแล้วนี่ เรา ขอบคุณละ ไปที่ล็อบบี้ โอเค ออกเกมเหรอวะ เมื่อกี้ออกผิดนะครับนี่1 ID สมัครได้2ตัว2ตัวนะครับ นี่ logout นะ มีอะไรเนี่ย นี่อะไรวะจำไม่ได้ ชิบหายละ
Neighbors must have let their dog loose in our backyard.
อะไรวะ
Go clean that shit up.
เอา นี่คือโจรนี่ตำรวจนี่อะไร นี่อะไร replay video อ๋อดู วิดีโอนะไม่มี อะไรนะ
I know some of these assholes.
เราก็เดี๋ยวจะเล่นให้ ดู
Tell 'em Violet says hi before you kill 'em.
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ